เป็นแว่นสายตา ปรับแสงอัตโนมัติในราคา ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท แว่นสายตาปรับแสงอัตโนมัติในราคา ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทครับ คือ สายตาเราก็มีส่วนปัญหานะครับ ในเรื่องเช่นการขับรถการอ่านหนังสือการเดินทางขับรถตอนค่ำกลางคืนครับหรือแม้กระทั่งการออกแดด แว่นตาตัวนี้ตอบโจทย์ครับในราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท ซึ่งเราสามารถเลือกสายตาของเราได้กดดูรายละเอียดตะกร้าด้านล่างครับเช่น ฝั่งนี้ สั้นหนึ่งร้อยห้าสิบฝั่งนี้สั้นสองร้อยนี่ครับ เราสามารถเลือกได้ครับ และกรอบ แข็งแรงทนทานกรอบมีหลายสีให้เลือกครับ เวลาเราออกแดด เลนส์ตัวนี้จะปรับแสงอัตโนมัติ เหมือนกับ ทำให้เราไม่ต้องไปหยีตาครับทำให้ พวกมีรอยตีนกาเกิดขึ้น แล้วก็เวลาเรา เล่นคอมพิวเตอร์ครับก็จะเป็นการกรองแสงปรับแสงออโต้ครับ สะดวกสบายกับแว่นสายตากรองแสงปรับแสงอัตโนมัติ มีหลายสีให้เลือกในราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท และเลือกสายตาของเรา ได้ดูในรายละเอียดตะกร้าด้านล่างครับจะมีสายตาให้เลือกแต่ละแบบครับผมในราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทครับใส่เท่ๆได้ครับผม